สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ที่ 10 พฤษภาคม 67 นะครับ วันนี้คนเกษตรก็ จะมาตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ไม่สบายนะครับ ก็ลงคลิปมาแล้ว 4 คลิป วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 5 นะครับ ผมก็จะไม่ลงเป็นแบบ EP นะครับ ก็เป็นการติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการรักษานะครับ เรื่องที่จะรักษาได้หรือว่าไม่ได้นะครับ มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เคสนี้ก็ถือว่า เป็นเคสที่น่าศึกษานะครับ เกี่ยวกับทุเรียนที่มีอาการแบบนี้นะครับ เริ่มรักษามานะครับ เมื่อวันที่ 5 เมษายนเดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม ก็น่าจะประมาณ 1 เดือนกับอีก 5 วันนะครับ โดยสภาพทั่วไปนะครับ ก็เป็นลักษณะเป็นยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ใบนะครับใบที่ร่วงหล่นบ้างนะครับ แต่ไม่ถึงกับร่วงหล่นมากนะครับ อาการที่เกิดนะครับ ก็ตามคลิปที่ผมลงมานะครับที่ผมได้ลงไป4คลิปนะครับ คืออาการอะไรนะครับ ก็คือ รากนะครับรากฝอยเนี่ยโดนทำลายนะครับรากฝอยมันจะดำมันจะเปื่อยนะครับ เกินกว่า 50% นะครับ แล้วก็จะมีกิ่งแห้งนะครับ ลำต้นมีน้ำเยิ้ม นะครับ น้ำไหลออก แล้วก็จะเป็นช้ำๆตามลำต้นขึ้นไปนะครับ กิ่งด้านบนก็จะแห้ง แห้งที่ปลายนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่4ที่ผมบอกว่าผมจะไปตัด นะครับ ว่าจะตัดตรงกลางลำต้นเลยนะครับ แต่พอดูแล้วนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ตัดให้เพื่อนๆดูเนาะ บอกว่าจะตัดเฉยๆนะครับ พอใช้บันไดขึ้นไปนะครับว่าจะไปตัดอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นไปเห็น กิ่งนะครับกิ่งด้านบน คือมันยังสดอยู่นะครับ กิ่งนี่ยังสดอยู่ เพียงแต่ว่า มันจะแห้งตรงปลายนะครับมันจะแห้งมาแล้วก็จะมาหยุดนะครับ จากนั้นก็ยังสดอยู่ ผมก็เลยไม่ตัดนะครับ ทีแรกว่าจะตัดตรงกลางลำต้นเพื่อลดอาการคลายน้ำนะครับ ดูใบนะครับ ดูตามสภาพ บางวันมันจะเขียวนะครับเขียวดี ถ้าโดนแสงแดดจัดๆมันจะยุบมันจะห่อนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าเขียวอยู่นะครับมีความเป็นสีเขียวอยู่ ปลายใบก็จะไหม้นะครับ มันห่อแล้วก็ไหม้ แต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ช่วงนี้ มีฝนตกนะครับ ฝนตกลงมาก็ ห่างกันก็ ไม่กี่วันก็ตก แต่ก็ตกไม่แรงนะครับ ตกไม่แรง เมื่อคืนก็ตกนะครับเมื่อคืนก็ตก แต่ว่า ตกพอชุ่มนะครับ ดินก็ยังมีความชุ่ม ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทำให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับ จากที่ผ่านๆมานะครับ ถือว่าร้อนจัด เมื่อเช้าผมวัดดูนะครับ ประมาณ 8:30 น.นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 29 องศานะครับ ถือว่าเย็นสบายนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับ ผมก็ได้พูดไปแล้ว4คลิปนะครับ ส่วนทางดินนะครับ ทางดิน หลังจากที่ได้รื้อนะครับผมรื้อโคกนะครับก็คือถอนหญ้านะครับถอนหญ้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำนะครับน้ำเนี่ยล้างนะครับโดยใช้สายยางมาฉีดนะครับ ฉีดล้างระบบรากเลยนะครับ จากนั้นก็เป็นการใช้ เชื้อรา ไตรโคเดอร์มา ใช้ร่วมกับ ผงมีทาลักซิน แล้วก็จะมีฮิวมิกนะครับใช้อยู่3ตัวการให้น้ำนะครับ หลังจากที่มีการรักษามานะครับเริ่มรักษา ผมให้น้ำเป็นชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงครึ่งบางวันก็2ชั่วโมงนะครับ ช่วงที่อากาศร้อนนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมให้น้ำเป็นชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเลยนะครับโดยสปริงเกอร์3หัวนะครับ ก็คือตีวงให้กว้างเลยนะครับให้ชุ่มเลยนะครับที่รอบเนี่ยนะครับ เนี่ย ดูลำต้นยังสดนะครับลำต้นสด กิ่งก็ยังสดนะครับ การให้น้ำนะครับเดี๋ยวผมวกกลับนิดนึง ผมให้น้ำ ก็คือให้วันนี้นะครับ สมมุตินะครับที่ผมทำมานะครับตามที่ทำมาก็คือให้วันนี้ให้แบบ2ชั่วโมงนะครับ ถ้าปล่อยให้มันหมาดนะครับ ให้2ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับ วันที่ตรงขั้นตรงกลาง ผมไม่ได้ให้นะครับ ก็ไปให้วันที่3ก็คือวันเว้นวันนะครับ ก็มาดูนะครับมาดู ถ้ามันหมาดมากๆก็จะให้เป็นชั่วโมงนะครับจาก2ชั่วโมง วันถัดไปก็ให้1ชั่วโมง ก็ให้อยู่แบบนี้นะครับคือให้โคกเนี่ยมีความชุ่มนะครับมีความชุ่ม ช่วงที่ผ่านมาอากาศมัน ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ความชื้นในดินมันอาจจะมีน้อย ก็ไม่รู้นะครับว่า อาการเชื้อราเนี่ย มันเข้าแบบไหนนะครับ มันจะมาทางอากาศหรือว่ามาทางไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ ในเมื่อมันเป็นแล้วเราก็ต้อง มาทำการรักษานะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับกิ่งที่อยู่ด้านบนนะครับที่ผมขึ้นไปดูมันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ ปลายกิ่งนะครับ โฟกัสไหม นี่ครับ ปลายกิ่งมันจะ แห้งนะครับเนี่ยมันจะแห้งมาแบบนี้แล้วมันมาหยุดนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะสดเนาะมันจะสดนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะสด เนี่ย มันจะสดเป็นกิ่งที่สดมาแบบนี้นะครับ มันอาจจะไม่ถนัดนะครับนี่ครับ มันสดไปนะครับเนี่ยกิ่งมันจะสดไปเรื่อยๆนะครับ ผมไปจิกดูนะครับจิกดูที่หลังกิ่งด้านบนนะครับ ถ้าเราจิกดูนะครับถ้าเราจิกดู ถ้ามันยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับถ้ามันยังเป็นสีเขียวอยู่ แสดงว่ามันยังมีความสดนะครับ นี่ครับ มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเนี่ย มันไม่ยุบนะครับมันไม่ยุบผมก็เลยไม่ได้ตัดนะครับ นี่ดูสภาพใบนะครับ เนี่ยมันจะไหม้แบบนี้แล้วนะครับจะห่อ ก็ ลองเลี้ยงไปนะครับ ลองรักษาไป ถ้าเป็นสภาพนี้ก็ถือว่าอาการหนักนะครับ หนักพอสมควรเลยนะครับ ต้นสดนะครับ วันนั้นผมขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ ตรงลำต้นมันจะเป็นช้ำๆขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปอีกผมก็เลยปาดนะครับใช้มีดในปาด ใช้เมทาเนี่ยทานะครับ ตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ครับกิ่งด้านบน มันแห้งก็จริงนะครับที่เราขึ้นไปมองขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเราขึ้นไปดูแล้วมันยังสดอยู่นะครับ ก็เลยปล่อยเลยนะครับ ปล่อยเลย ถ้าจะแห้งลงมาอีกก็ปล่อยให้แห้งนะครับมันจะแห้งไปถึงไหนนะครับ เนี่ย มันก็เป็นอาการของทุเรียนนะครับ เชื้อรากับทุเรียน คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ